นี้ผมจะมาสอน วิธีแก้หน้าจอโทรศัพท์แตก ทาด้วยแก้ ทาด้วยแป้งเด็กแคร์หนึ่งกระป๋อง ทาให้ทั่ว เช็ดด้วยกระดาษเช็ดชู่ แล้วห่อด้วยผ้าขนหนู สะอาด แล้วนำไปแช่ น้ำออกจากตู้เย็นแล้วนำไปตากแดดสิบนาที หลังจากเอาไปตากแดด ครบสิบนาที แล้วลองมาเปิดเครื่อง แล้วลองมาเปิดเครื่อง แต่เครื่องมันไม่ออก เปิดไม่ออก มันไม่ออก ซื้อใหม่ได้เลย